อืม อีกแค่สองไขเศษเท่านั้นเองเนาะ เราก็จะได้พบพระศรีอริยเมตไตรแล้ว
ครับ
แค่เราหายใจทุกวันทุกวันให้ต่อเนื่องแค่นั้นเอง
ครับ
เราก็ไปถึงตรงนั้นแล้วเนาะ โอ้ แปลกนะพระเจ้า สังฆบรมจักรพรรดิ ทำไมท่านไม่อยู่เป็นพุทธอุปถากนะ
ครับ
โอ้ปกครองอาณาจักรไปถึงสี่ทวีป
เนี่ย
อย่างนี้เนาะ
ครับ
สี่ทวีปรอบเขาพระสุเมรุหรือพระสุเนรุ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ชั้นหนึ่งจตุมาราชิกากับสวรรค์ชั้นสองดาวดึงส์เนาะ เออ แปลก นั่นก็เป็นเพราะว่าบารมีท่านจะต้องบรรลุอรหัตผล นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่สนทั้งสิ้น อยากได้บรรลุมรรคผลนิพพาน รัตนะทั้งเจ็ดลังไม่อยู่
ครับ
นี่เนาะ อานุภาพ แห่งบรมจักรพรรดิครั้งท่านไม่อยู่ ไม่อะไรอาวรณ์เลยเนี่ย นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์เนาะ อัศจรรย์ทีเดียวการมาเกิดขึ้นของพระเจ้าจักรพรรดิก็ว่ายากแล้ว
ครับ
แต่การสละตำแหน่งที่ตัวเป็นอยู่นี่
ครับ
มันไม่ใช่ง่ายเนาะ หัวใจตรงนี้เนาะทำด้วยอะไรเนาะ
เออ
นี่เออแปลกนะ
ครับ
ไอ้ที่คิดได้อย่างเนี้ย แปลกมากทีเดียว เออนี่อัศจรรย์จ้ะ แปลว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยที่เกิดมาเนี่ยมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่ ผลัดกันยึดครองอยู่ในใจของมวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาปเวลาบุญครอบครองก็คิดดีพูดดีทำดี เวลาบาปครอบครองก็คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเราร้อน ก็เห็นจะมีอยู่แค่นี้ นานๆก็เป็นกลางๆสักทีแต่ไม่ใช่กลางของกลางภายในเนี่ย คือไม่ดีไม่ชั่ว อย่างนี้เนาะ หลังจากพระศรีอริยเรามาทวนสักนิดนะจ๊ะหลังจากพระศรีอริยเมตไตรจะทรงมียอดทหารเอก แห่งกองทัพธรรมฝ่ายบรรพชิตแล้ว พระองค์ยังทรงมียอดทหารเอกแห่งกองทัพธรรมฝ่ายคฤหัสถ์อีกด้วย ที่สร้างบารมีและปรารถนาความเป็น
ครับ
พุทธอุปถาก ในเพศคฤหัสถ์ นี่เนาะ มีอยู่สองท่านด้วยกันท่านแรกชื่อท่านสุทัตตะคฤหบดี ส่วนที่ท่านที่สองมีชื่อว่าท่านสังฆะคฤหบดี หัวหน้าชั้นตามจำได้ไหมจ๊ะ
ครับครับ
นักเรียนจำได้ไหมจ๊ะ
ได้
ท่านแรกชื่อ
สุทัศน์
คฤหบดีท่านที่สอง
สัง สังขะ
ท่านแรกชื่อ
สุทัศน์
ท่านที่สองชื่อ
สังขะ
อ่า นี่เนาะ โอ้ ต้องจำให้แม่นนะ เพราะบุคคลทั้งสองท่านก็คือขึ้นได้ยากเป็นฝ่ายกองเสบียงไง ส่วนอุบาสิกาพุทธบุตรก็มีอยู่สองท่านเช่นกัน ท่านแรกมีชื่อว่านางยะสปวดี ส่วนท่านที่สองมีชื่อว่านางสังขา ท่านแรกชื่อ
ยะสปะวดี
ท่านที่สอง
สังฆา
สังฆานี่นะ นี่จะ โอ้ทำไมเก่งๆจำแม่นๆนะ นี่นะ
ก็บอก
กลอนดีๆอย่างนี้ไม่มีขายเอา เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> นี่นะ สำหรับบุพกรรมที่ทำให้ยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความบริบูรณ์เพียบพร้อมในทุกๆเรื่องนี่เราต้องศึกษาจ้ะ ถ้าเราอยากให้เพียบพร้อมอย่างท่านก็ต้องทำอย่างท่าน
ครับ
เรามาดูซิว่าท่านทำอย่างไร ดีไหม
ดี
เออเผื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ทำมั่งเออทำสักล้านคนจะขนาดไหน
เออ
นี่เนาะเออนี่ขนาดท่านทำ
ครับ
ลำพังส่วนตัวนะ
ครับ
ตอนนี้ก็เพราะบารมีสามสิบทัศ นี่ทานบารมีศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีสามระดับ นี่นะจ๊ะ ทรัพย์อวัยวะชีวิตโดยทำทุกสิ่งด้วยชีวิต ที่พระองค์ทรงสั่งสมมาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง คือสั่งสมความบริสุทธิ์ ด้วยการกระทำ นี่ สิบอย่างสามระดับ
ครับ
ถึงสามสิบทัศ ตามทันไหม
ทานครับ
อืมนี่นะ ทำยาวชีวิตเป็นเดิมพันอย่างตลอดต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่กลางกลางนี้นะ และยาวนานกว่าแปดสิบสงไขยกับอีกแสนมหากัปนั่นเอง
โอ้
แปลว่าสิ่งไม่บริสุทธิ์ไม่เอา สั่งสมแต่สิ่งที่บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์นั้นก็ค่อยๆสั่งสมไปกลั่นจิตกลั่นใจกลั่นธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุของท่าน ให้ใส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 ทั้งธาตุธรรมเห็นจำกิโลของท่านนะ ใส บริสุทธิ์ ในระดับที่ พยามารขวางกันไม่อยู่ นี่จ้ะ สิ่งดีๆจึงเกิดขึ้นกับท่านมากมาย ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
เออนี่จ้ะเราต้องศึกษาว่าท่านทำอย่างไร เราก็ทำอย่างนั้นแหละ วันพรุ่งนี้เรากำลังจะทำอย่างท่านนี้นะจ๊ะ นอกเหนือจากบารมีสามสิบทัศแล้ว ยังมีบุญพิเศษอีกอืม นี่นะจ๊ะ สามสิบทัศว่าบุญยิ่งยวด แล้วยังมีบุญพิเศษ เสริม ที่ทำให้เกิดสิ่งพิเศษอีกหลายประการ
โอ้
เออนี่นะจ๊ะตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
นี่นะ อุบาสิกา พุทธบุตรถากท่านแรกชื่อ
ยสปะวดี
อ๋อนึกก็จำไม่ได้ ท่านที่สอง
สังฆา
ทำไมเก่งเก่งเนาะเก่งมากเลยเนี่ย นอกเหนือจาก บารมีสามสิบทัศตายเดี๋ยวจะนอนดึก ครูใหญ่เป็นคนทำให้นอนดึกแท้ทั้งๆบอกจะนอนดึก
จอ
นอกเหนือจากบารมีสามสิบทัศแล้วคือไม่อยากจะให้ผ่านไปเฉยๆนะ
ครับ
มันเรื่องสำคัญเพราะพรุ่งนี้เราก็จะทำบุญพิเศษด้วย
ครับผม
นี่นะนอกเหนือจากสามสิบทัศ
ครับ
เช่นไม่มีถุงก๊อบแก๊บเอออย่างงี้ตามทันไหมจ๊ะ
ครับ
บุญพิเศษนะ
ใช่
เออ ถ้าไม่ได้ศึกษาทำบุญพิเศษนี้ไม่ได้
ไม่ได้
สองพวกนี้ต้องไม่หงุดหงิด
อ่า
อ่าคนเยอะ
ครับ
ความสะดวกสบายก็ไม่เท่าที่บ้าน
ครับ
หรือที่ศูนย์อบรม ที่เราไปอบรมมาเพราะมีปริมาณคนจำนวนน้อย นี่เนาะ
ครับ
สามสิ่งที่บริการที่จะรองรับนี่
เออ
ที่ที่จริงมีเพียงพอแต่เหมือนไม่เพียงพอ
ครับผม
เออ หรือสี่การเข้าห้องน้ำที่ให้เหมือนใหม่เสมอเนี่ย
ครับผม
นี่เนาะ ในปริมาณจำนวนคนเยอะๆมันจะทำให้บุญเราจะหกหรือจะอยู่เนี่ย
ครับ
เต็มเปี่ยมหรือ หกหล่นนี่เนาะ นี่แหละจะคือบุญพิเศษที่เราจะต้องรักษาไว้เนี่ย
ครับ
ทำไงไม่ให้มันหก
เออ
เออ อุบาสิกาแก้ว นอนนี่นะจ๊ะ สิ่งพิเศษอีกหลายประการซึ่งสามารถสรุปเป็นหัวข้อคร่าวๆได้เก้าประการ
โอ้
วันนี้เราจะเอาสักกี่ประการนั้น
มา
ดังต่อไปนี้คือ สิ่งพิเศษประการที่หนึ่ง โลกในยุคนั้น คือโลกใบเดียวกันกับที่เราอยู่
ครับ
แต่ว่ายุคนั้น
ครับ
จะไม่มีคนบ้าใบ
โอ้
ยุคเรามีไหม
มี
มันไม่น่าเชื่อว่าโลกเดียวกันเนี่ย
เออ
ยุคนี้มียุคหน้าไม่มีเออคนบ้าคนใบ้ไม่มี
เออ ครับ
เราอยากศึกษาไหม
อยากศึกษา
ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ ในอดีตชาติเนี่ย พระพุทธองค์ พระศรีอริยเมตไตรเนี่ย
ครับ
ทรงมาเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์เกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ทรงเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิตเออ
เออ
นี่ ไม่ใช่ทุภาษิตนะ
ครับ
ไม่เคยพูดปดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้
เนี่ยแม้แต่ครั้งเดียว
ครับ
สมมุติวันจันทร์เราได้
อ่ะ
วันอังคาร
เพียน
อ่าอ่านี่นะเราจะได้เหมือนวันจันทร์ไหม
เออ
เอออังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
ครับ
อาทิตย์ นี่จะ
ครับ
ท่านได้ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี นี่นี่นะทั้งปีทุกปี ตลอดปีตลอดไปท่านได้ แต่เราได้บางทีบางที่ นี่นะ
ครับ
พระพุทธองค์พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีวาจาสุภาษิตไม่เคยพูดปดมดเท็จหรือหลอกลวงผู้อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาฟังนะจ๊ะ
ครับ
แห่งการสร้างบารมีกว่าแปดสิบอสงไขยกับอีกแสนมหากัป
สาธุ
นี่เจ้าสาธุ
โอ้
มันที่ยาวมาก
ครับ
พรุ่งนี้เราเอาวันเดียวอะ
อ่ะครับผม
ได้ไหม
ได้
เออ ก็จะเป็นสิ่งพิเศษสำหรับเราสำหรับวันพรุ่งนี้
เออ
นี่เนาะ
ครับ
อ๋อเราจะเป็นบุคคลพิเศษเราก็จะได้ อย่างนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยเราลองสักวันหนึ่งพรุ่งนี้นะ
เนี่ย
เอาให้ดีเลย ส่วนใครที่มีวิบากกรรมประเภทนี้ คือชอบพูดจาโกหกมดเท็จหรือชอบหลอกลวงผู้อื่น ผู้นั้นก็จะไม่มีสิทธิ์
เกิด
มาบังเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับ พระศรีอริยเมตไตรอย่างแน่นอน
โอ้
อ่าเพราะนั้นเราก็ต้องไปสำรวจตัวเราเองนี่นะ
ครับ
ให้ดี เออ แปลว่ายุคนั้นมันเกลี้ยงเสี่ยงกันไปเลยเดีย เพราะว่าเป็นมนุษย์คนละประเภท
ครับผม
คนละเผ่าพันธุ์กันนะนี่ พันโกหกหลอกลวงพันหนึ่งแต่นี่เขาไม่
ครับ
สิ่งพิเศษประการที่สอง โลกในยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด
มี
โอ้
โอ้
โลกเดียวกันใบเดียวกันนี้ยุคนี้มีไหม
มี
อ่ามี เรามาศึกษาทำไม ยุคนั้นจึงไม่มีเห็นไม่น่าศึกษานี่ไงใครว่าเรียนธรรมะแล้วเบื่อ
ครับ นะ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อ้
โอ นี่นะ นี่จ้ะ
ครับ
ปิดประตูอบายด้วยกลอนที่สร้างสรรค์
อ่า ครับผม
จำไม่ได้ละ
ครับ
หากใครทำคำทำตามคำกลอนขอยืนยัน
อ่า
ว่าประตูสวรรค์ เปิดรับแน่ๆเลย
ใช่
โอ้นี่นะ สิ่งพิเศษ ประการที่สองโลกยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
เมื่อกี้ครูผู้ใหญ่ว่าไง
สิ่งพิเศษโลกยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอด
ประการที่เท่าไหร่จ๊ะ
ที่สอง
ที่เป็นเช่นนี้กับพระในอดีตชาติพระองค์ทรงบังเกิดเป็นพระบรมโพธิสัตว์ ทรงมีปกติ คือทำอย่างนี้เป็นปกติ
อ่ะ
มองสมณะ
นี้
ผู้มีศีล
เออ
ด้วยความเคารพรักและเทิดทูนบูชาอย่างสูงสุด
เออ
เนี่ยเหมือนตอนที่พระธุดงค์ธรรมชัยเดินนี่ไม่ใช่
ครับ
เออผู้มีบุญตาดีมีบุญก็ ออกมามองสมณะผู้มีศีลด้วยความเคารพรักและเทิดทูน
ครับ
บูชา แล้วก็มีไทยธรรมอะไรก็เอามาถวายมีน้ำ มีอะไรสารพัด นึกออกไปจ้ะ
อ๋อ
หรือ อ่ามองตามท่านด้วยความเคารพเลื่อมใสที่คุณยายท่านหนึ่งเดินตาม จนกระทั่งไปถึงวัด
ครับ
และที่วัดก็ยังมีโอผู้มีบุญมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เด็กดีวิซาเอ้ย นี่นะผู้ใหญ่ใจดีมีบุญเอ้ยคอยต้อนรับอย่างดี เออ เอาน้ำล้างเท้าเช็ดเท้า เอาสีหน้าผากศีรษะแตะที่ฝ่าเท้าของท่าน เห็นไหมจ๊ะ ปลื้มด้วยกันทั้งสองฝ่ายเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับ เด็กๆทั้งหลาย ที่จะเป็นลมหายใจของพระพุทธศาสนาต่อไป นี่ไง จะได้สิ่งพิเศษตรงนี้
ครับ
เออ ทีนี้ถ้าใครมองสมณะผู้มีศีล ด้วยความไม่เคารพ
เออ
ไม่รัก ไม่ไถ่ทูลบูชา
ครับ
แค่แค่อย่างนี้นะจ๊ะ
อ่ะ
ยังไม่ถึงกับด่าว่าหรืออะไรต่างๆนี่นะเอาแค่ ไม่ หมื่นหนึ่งเนี่ย
เออ
นี่นะไม่ไถ่ทูล
ครับ
นี่เนาะเราลองนึกดู อะไรมันจะเกิดขึ้น นี่จ้าต้องศึกษาเอาอีกไว้
เอาอีกอ่ะ
อีกทั้งพระองค์ยังทรงมองยาจกวณิพกทั้งหลาย
ครับ
อันนี้ต้องศึกษาบางคนมองเห็นยาจกวณิพกเหมือนกัน
เออ
ในยุคที่พระองค์สร้างบารมีนี่นะ
ครับ
ยุคเราก็มียาจกวณิพก แต่เรามองแล้วเราทำได้อย่างท่านไหม
ครับ
นี่สำรวจตัวตาตัวเรานะ ด้วยในตาและหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก
โอ้
ความเมตตาอยู่ตลอดเวลาเลย และที่พระองค์จะทรงทำเช่นนี้ตลอดระยะเวลาแห่งการสร้างบารมี กว่าแปดสิบประสงค์กับอีกแสนมหากัป
สา
ยาวขนาดนั้น นี่ไม่ธรรมดานะ เออ บางคนมองไม่ได้จิตประกอบไปด้วยเมตตาหรือความรักแล้วยังบอกไปไกลๆ
เออ
หรือมองด้วยอติมานะ
อ่า
คือดูหมิ่นดูแคลน
ครับ
แต่พระองค์ไม่ ตลอดระยะเวลาการสร้างบารมีของพระองค์แปดสิบประสงค์กับอีกแสนมากครับ เพราะฉะนั้นยุคหน้าจึงเป็นยุคที่มีอะไรพิเศษเยอะแยะ นี่นะจ๊ะ แต่คืนนี้นี่เราคงจะต้องไปฟังเวอร์ชันสองแล้ว
ครับ
นี่
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใครใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา เมื่อถึงคราวหมดอายุไขร่างกายจะหายไปในทันที
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมี อริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีตำรวจทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการ พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรสโอชา
พระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
ร่างกายจะสวยงามสง่า คล้ายชาวสวรรค์
จะร่ำรวยสวยฉลาดใกล้เคียงกัน
ไม่มีการแบ่งชนชั้นมีความเป็นธรรมในสังคม ประชาคมทั้งโลกจะมีภาษา วัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียว
พระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
รักมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มี มลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสามฤดูเป็นฤดู สบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ ประพฤติธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยแสนเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเองเท่านั้น
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ลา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  ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ